รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะมาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า isuzu มังกรทองเช่นเคยนะครับตัวนี้เป็น isuzu มังกรทองปีเก้าหกนะครับหน้าย้อยหรือหน้ายิ้มแท้แล้วนะครับสีสันด้วยรวมเรามาช่วยกันดูนะครับเท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนิดหน่อยๆถือว่าเป็นเรื่องปกติโดยรวมถือว่าดีนะครับ กระบงกระบะหลังถือว่าลอนกระบะค่อนข้างสวยนะครับลอนยังถือว่ารถบรรทุกมาน้อยนะครับคันนี้นะครับลอนสวยเลยลอนไม่มีล้มเลยนะครับเครื่องดี เอช ซี ดี นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะรถรถคันนี้นะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เครื่องดูง่ายนะครับแห้งๆมองง่ายนะครับห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับอุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับแผ่นแดมกันร้อนยังอยู่นะครับติ๊กเกอร์กันร้อนยังอยู่ครบนะครับ แผ่นเพจเป็นแผ่นเพจเดิมหมุดดำนะครับแผ่นแท้นะครับแสดงว่ารถคันนี้คานหน้าไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับ ภายในนะครับคอนโซลหน้าถือว่าสวยไม่แตกไม่บวมนะครับพวงมาลัยยังได้พวงมาลัยเดิมอยู่นะครับเบาะเป็นเบาะหนังเดิมนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับไม่ขาดทั้งซ้ายและขวานะครับเบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับ แผงประตูนะครับค่อนข้างดีนะครับไม่ยุบไม่ย่นนะครับมีเหลืองบ้างนิดๆหน่อยๆตามอายุการใช้งานนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติโดยรวมถือว่าดีนะครับรถคันนี้ถือว่าสภาพใกล้เคียงนะครับเบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเหมือนเดิมผมทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพในเบื้องต้นก่อนได้นะครับก่อนจะตัดสินใจเดินทางนะครับรถคันนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับตัวเมืองนะครับแล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับทางเราก็จะมีรถมานำเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ Nano K นะจ๊ะสวัสดีจ้า